เบียร์ ใบหยก ตัด นักท่องเที่ยวจีน สมการเคลื่อนธุรกิจโรงแรมรอด ธุรกิจ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช แคตตากอรี สแลช บิสเนส สแลช บิสเนส เบียร์ ใบหยก ตัด นักท่องเที่ยวจีน สมการเคลื่อนธุรกิจโรงแรมรอด สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ธุรกิจไม่มีสูตรรอดตายตัวแต่การผ่านหลายวิกฤตกลายเป็น บทเรียน ให้ผู้ประกอบการ เบียร์ ใบหยก แนะอย่าลงทุนเกินตัวแนวทางรับมือปี หกเก้า ที่จับทิศเศรษฐกิจยาก ช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดถือเป็นวิกฤตใหญ่และสาหัสสำหรับธุรกิจโรงแรมเพราะบ้านเมืองปิดประตูไม่รับนักท่องเที่ยวประเทศล็อกดาวน์กิจการขับเคลื่อนไม้ได้ทว่าบททดสอบดังกล่าวเมื่อผู้ประกอบการมาได้กลายเป็นวัคซีนสำคัญในการดำเนินธุรกิจ Daily New จัดงาน Daily New Talk สองพันยี่สิบห้า ปีนี้รอดมาได้อย่างไรปีหน้าเติบโตอย่างไรให้มั่นคงผู้บริหารที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้นิดหน่อยอย่างปิยเลิศ ใบหยกหรือเบียร์ ใบหยกประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มโรงแรมใบหยกและบริษัท เอฟ เอ บี Food Holding มาเล่าเรื่องราวเพื่ออยู่รอดท่ามกลางความท้าทาย เปิดประโยคสนทนา ปิยเลิศ มองธุรกิจโรงแรมก็ไม่ค่อยจะรอดเหตุผลเพราะเป็นธุรกิจที่ต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นเครื่องยนต์สำคัญเคลื่อนการเติบโตทว่าสถานการณ์ท่องเที่ยวไทยไม่ค่อยดีมีหลากปัจจัยกระทบให้เกิดการสะดุดซึ่งหลายต่อหลายครั้งที่ต้องเผชิญไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเมืองปิดสนามบินต่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นักท่องเที่ยวไม่เป็นไปตามเป้าหากเทียบตอนโควิด สิบเก้า ระบาดถือเป็นช่วงหนักสุดนักท่องเที่ยวเป็นศูนย์เพราะเข้ามาไทยไม่ได้กลุ่มโรงแรมใบหยกปรับตัวเหมือนกับผู้ประกอบการในตลาดเปลี่ยนโรงแรมเป็น hospital มีครัวประกอบอาหารลุยเดลิเวอรี่แต่หลายอย่างสู้ยากเพราะต้นทุนค่าใช้จ่ายสูง ห้วงเวลานั้นแบกภาระต้นทุนไม่น้อยแต่พนักงานทั้งหมดยังคงรักษาไว้ทว่าเมื่อปรับตัวเข้าสู่ New Normal ได้มีคนทำงานไม่ได้ออกแต่ไม่รับคนหันไปเพิ่มงานให้พนักงานเมื่อทำไหวจึงอยู่รอดมาได้ ท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยดีเป็นอะไรที่ไม่เคยนิ่งจะมีเรื่องให้สะดุดอยู่เรื่อยๆเราชินแล้ว เพราะเราอยู่แนวราชประสงค์เป็นศูนย์กลางหลายอย่างเช่นการชุมนุมประท้วงหรือม็อบทำให้การปรับตัวสำคัญมาก สถานการณ์โรงแรมไทยเผชิญนักท่องเที่ยวลดลงที่ซ้ำเติมผู้ประกอบการคือสงครามราคาเพื่อแย่งลูกค้าทำให้ต้องตัดบริการบางอย่างออกเช่นนำกระดาษชำระสลิปเปอร์ออกสูญเสียจุดขายของโรงแรมภาพดังกล่าวสวนทางกับต่างประเทศ เมื่อไปเยือนจุดหมายปลายทางฮ่องกงญี่ปุ่นราคาห้องพักแพงขึ้นทุกปี บ้านเราห้องพักราคาลงแพงขายไม่ได้ถูกขายได้เป็นแบบนี้โรงแรมเซลแข่งกันตัดราคาโรงแรมขึ้นใหม่บอกใบหยกขายเท่าไหร่ตัดราคาเลยสองร้อยบาทต่อคืนสงครามราคาเกิดไม่ happy ตรงนี้ไม่ใช่ไม่อยากให้ลูกค้าได้ราคาถูก แต่อยากให้ได้รับบริการที่เราตั้งใจมอบให้ กลุ่มโรงแรมใบหยกมีโรงแรมให้บริการลูกค้าราว สิบสามถึงสิบสี่ แห่งมีโรงแรมที่สร้างรายได้ดีและไม่ดีแตกต่างกันไปท่ามกลางความเปราะบางด้านเศรษฐกิจเครื่องยนต์ท่องเที่ยวแผ่วการให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการต้นทุนรอบทิศทั้งการจัดซื้อจัดโปรโมชั่นต่อการทำตลาดลุยออนไลน์มากขึ้นเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายรับรู้ว่ากลุ่มโรงแรมใบหยกไม่ได้มีแค่โรงแรมแต่ยังมีร้านอาหารด้วยเป็นต้น ผมไม่ไลฟ์กลัวดราม่าแต่ทำคลิปตอนนี้ออนไลน์สำคัญมากค่อนข้างมีผลไปทำอธิบายให้คนดูมีอะไรบ้างอย่างใบหยกรึกว่าออฟฟิศแต่คือโรงแรมมีร้านอาหารเป็นสิ่งที่พยายามอธิบาย เวลาธุรกิจดีเรามักจะลืมต้นทุนเสมอพอถึงเวลารัดเข็มขัดถึงมาดูต้นทุน จีนเป็นตลาดนักท่องเที่ยวที่ทั้งโลกหมายปองรวมถึงไทยเพราะคนมหาศาลและยังมีกำลังซื้อสูงทว่าจีนที่เคยมาเที่ยวไทยหลักสิบล้านคนแต่เก้าเดือนแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนกว่า สามจุดสี่หนึ่ง ล้านคนหดตัวแรงกว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ปิยเลิศต้องตีโจทย์ให้ทีมงานลืมตลาดจีนไปเลยและหาตลาดใหม่ทดแทน ผ่านวิกฤตมาค่อนข้างมาก ยังเชื่อว่าปีหน้าไม่ดี และในการประชุมที่ต้องนั่งหัวโต๊ะการตลาด ทีมงานบอกตลาดจีนหายและจะกลับมาผมบอกพวกเองลืมตลาดจีนไปเลยปลอดภัยสุดไม่อยากได้ยิน เพราะเห็นพูดกันตั้งแต่ต้นปีก็ยังไม่กลับมาไม่ต้องพูดไปหาตลาดอื่นก่อนถ้าจีนกลับมาคือโบนัสอย่ายึดติดกับบางตลาดเพราะจะลำบาก กลุ่มโรงแรมใบหยกก่อนโควิด สิบเก้า ระบาดโรงแรมไม่มีคนไทยเข้าพักเพราะกลุ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นญี่ปุ่นสิงคโปร์จีนต่อแต่ปัจจุบันคนไทยเป็นกลุ่มเป้าหมายอันดับหนึ่งที่มาใช้บริการเข้าพักเป็นกลุ่มมาทานอาหารถือเป็น New Normal ของบริษัท ตลาดที่ง่ายสุดใกล้สุดพูดภาษาเดียวกันไม่ต้องไปมองที่อื่นคือคนไทย ส่วนคัมภีร์รอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปิยเลิศแนะบริหารจัดการต้นทุนให้ดีและอย่าทำอะไรเกินตัวการเคลื่อนธุรกิจบริการจะยั่งยืนอย่างต้องจริงใจซื่อสัตย์ทำให้ยืนหยัดอยู่ยาวเพราะยุคนี้หากหักหลังลูกค้าจะเกิดผลเสียตามมาจากกระแสโซเชียลที่รุนแรงกระเทือนภาพลักษณ์ธุรกิจได้ ได้ยินมาตั้งแต่เด็กคุณพ่อบอกอย่าทำอะไรเกินตัวมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์